อยากมีเพื่อนที่ดีจงเป็นเพื่อนที่ดีก่อน สร้างมิตรภาพที่ยั่งยืนจากภายใน ในชีวิตคนเรามิตรภาพเป็นสิ่งล้ำค่าที่ไม่อาจประเมินเป็นมูลค่าได้เพื่อนที่ดีเปรียบเสมือนแสงสว่างนำทางในยามมืดมิดเป็นเสียงหัวเราะในยามสุขและเป็นไหล่ที่พร้อมให้ซบในยามทุกข์หลายคนปรารถนาที่จะมีเพื่อนแท้ที่เข้าใจซื่อสัตย์และพร้อมเคียงข้างแต่บ่อยครั้งเราอาจลืมไปว่าการจะได้รับสิ่งดีๆจากมิตรภาพนั้นเราต้องเริ่มต้นจากการเป็นผู้ให้ก่อนเพราะมิตรภาพที่แท้จริงไม่ใช่สิ่งที่ถูกหาเจอแต่เป็นสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาด้วยการกระทำและความตั้งใจของเราเองวลีที่ว่าอยากมีเพื่อนที่ดีจงเป็นเพื่อนที่ดีก่อนนะจึงไม่ใช่แค่คำคม แต่เป็นสัจธรรมที่สะท้อนถึงแก่นแท้ของการสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนและเปี่ยมด้วยคุณค่า การเป็นเพื่อนที่ดีคือการลงทุนในความสัมพันธ์เป็นการหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความจริงใจความเข้าใจและการให้ซึ่งท้ายที่สุดแล้วจะงอกเงยเป็นต้นไม้แห่งมิตรภาพที่แข็งแกร่งและให้ร่มเงาที่อบอุ่น แก่นแท้ของการเป็นเพื่อนที่ดีคุณสมบัติที่สร้างมิตรภาพ การเป็นเพื่อนที่ดีไม่ได้หมายถึงการเป็นคนสมบูรณ์แบบแต่หมายถึงการมีคุณสมบัติและพฤติกรรมบางอย่างที่ส่งเสริมความไว้วางใจความเข้าใจและความผูกพันในระยะยาวลองสำรวจคุณสมบัติเหล่านี้ในตัวคุณเอง หนึ่ง ความจริงใจและซื่อสัตย์ รากฐานของมิตรภาพที่แข็งแกร่งคือความจริงใจการเป็นเพื่อนที่ดีหมายถึงการเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริงไม่เสแสร้งและซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของตนเองและของผู้อื่นการโกหกหรือการปกปิดความจริงสามารถทำลายความไว้วางใจได้ในพริบตาในขณะที่ความซื่อสัตย์แม้ในเรื่องที่ยากจะพูดจะสร้างความเคารพและความเชื่อใจในระยะยาว สอง ความเข้าใจและการเห็นอกเห็นใจ เพื่อนที่ดีคือผู้ที่พยายามเข้าใจมุมมองความรู้สึกและสถานการณ์ของอีกฝ่ายไม่ใช่แค่การรับฟังแต่เป็นการรับฟังด้วยใจที่เปิดกว้างและพยายามที่จะเข้าใจความเจ็บปวดความสุขหรือความท้าทายที่เพื่อนกำลังเผชิญการแสดงออกถึงความเห็นอกเห็นใจทำให้เพื่อนรู้สึกว่าตนเองได้รับการยอมรับและไม่ได้โดดเดี่ยว สาม การรับฟังอย่างตั้งใจ ในโลกที่ทุกคนต้องการพูดการเป็นผู้ฟังที่ดีกลับกลายเป็นคุณสมบัติที่หายากเพื่อนที่ดีจะรับฟังอย่างตั้งใจโดยไม่ขัดจังหวะไม่ตัดสินและไม่รีบให้คำแนะนำหากไม่ถูกร้องขอการรับฟังอย่างแท้จริงคือการมอบพื้นที่ให้เพื่อนได้ระบายความรู้สึกและรู้สึกว่ามีคนใส่ใจในเรื่องราวของพวกเขา สี่ ความน่าไว้วางใจและการรักษาความลับ ความไว้วางใจเป็นกุญแจสำคัญเพื่อนที่ดีคือคนที่คุณสามารถไว้วางใจได้ว่าจะรักษาความลับของคุณและไม่นำเรื่องราวส่วนตัวของคุณไปเปิดเผยหรือนินทาความน่าไว้วางใจสร้างความรู้สึกปลอดภัยและมั่นคงในความสัมพันธ์ ห้า การให้การสนับสนุนและกำลังใจ เพื่อนที่ดีจะคอยสนับสนุนและให้กำลังใจในทุกเส้นทางของชีวิตไม่ว่าเพื่อนจะประสบความสำเร็จหรือล้มเหลวจะทำในสิ่งที่เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ตามการยืนหยัดอยู่ข้างเพื่อนในยามที่พวกเขาท้อแท้หรือการเฉลิมฉลองความสำเร็จเล็กๆน้อยๆของพวกเขาเป็นสิ่งสำคัญที่หล่อเลี้ยงมิตรภาพ หก ความเมตตาและใจดี การแสดงออกถึงความเมตตาและใจดีในทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆการกล่าวคำชื่นชมหรือการแสดงความห่วงใยล้วนเป็นสิ่งที่สร้างความรู้สึกอบอุ่นและทำให้มิตรภาพงอกงาม เจ็ด การยอมรับความแตกต่าง ทุกคนมีความแตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นความคิดความเชื่อหรือรูปแบบการใช้ชีวิตเพื่อนที่ดีจะยอมรับความแตกต่างของอีกฝ่ายโดยไม่พยายามเปลี่ยนแปลงหรือตัดสินและให้เกียรติในความเป็นตัวของตัวเองของเพื่อน แปด การให้อภัย ไม่มีใครสมบูรณ์แบบมิตรภาพที่ยั่งยืนย่อมต้องผ่านบททดสอบและอาจเกิดความขัดแย้งบ้างเพื่อนที่ดีจะเรียนรู้ที่จะให้อภัยความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆและไม่ยึดติดกับความขุ่นเคืองการให้อภัยเป็นการเปิดโอกาสให้มิตรภาพเติบโตและแข็งแกร่งขึ้น เก้า การให้พื้นที่ส่วนตัว มิตรภาพที่ดีคือการรักษาสมดุลระหว่างการอยู่เคียงข้างกับการให้พื้นที่ส่วนตัวเพื่อนที่ดีจะเข้าใจว่าบางครั้งอีกฝ่ายก็ต้องการเวลาอยู่คนเดียวหรือมีพื้นที่สำหรับความสนใจส่วนตัว สิบ การสร้างความสนุกสนานและแบ่งปันช่วงเวลาดีๆ มิตรภาพไม่ได้มีแค่เรื่องซีเรียสการสร้างความสนุกสนานการหัวเราะร่วมกันและการแบ่งปันช่วงเวลาดีๆด้วยกันเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้มิตรภาพมีชีวิตชีวาและน่าจดจำพลังของการเป็นผู้ให้ในมิตรภาพสิ่งที่คุณหว่านสิ่งที่คุณเก็บเกี่ยว การเป็นเพื่อนที่ดีคือการนำคุณสมบัติเหล่านี้ไปปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอเป็นการตัดสินใจที่จะเป็นผู้ให้ในความสัมพันธ์ก่อนที่จะคาดหวังว่าจะได้รับการกระทำเหล่านี้จะส่งพลังงานเชิงบวกออกไปและจะดึงดูดผู้คนที่มีคุณภาพใกล้เคียงกันเข้ามาในชีวิตของคุณ สร้างความไว้วางใจเมื่อคุณแสดงความซื่อสัตย์และรักษาความลับคุณกำลังสร้างหลักฐานของความไว้วางใจที่แข็งแกร่งซึ่งจะทำให้เพื่อนรู้สึกปลอดภัยที่จะเปิดใจกับคุณ กระตุ้นการตอบแทนตามหลักการของ Reciprocity หรือการตอบแทนเมื่อคุณแสดงน้ำใจและความเมตตาผู้อื่นก็มีแนวโน้มที่จะตอบแทนคุณด้วยสิ่งเดียวกัน ดึงดูดคนที่มีคุณค่าใกล้เคียงกันกฎแห่งแรงดึงดูดทำงานในความสัมพันธ์เมื่อคุณเป็นเพื่อนที่ดีคุณจะดึงดูดผู้คนที่มีคุณสมบัติและทัศนคติที่คล้ายคลึงกันเข้ามาในวงโคจรของคุณ สร้างเครือข่ายที่แข็งแกร่ง มิตรภาพที่แท้จริงคือเครือข่ายการสนับสนุนที่สำคัญ ซึ่งไม่เพียงแต่ช่วยในเรื่องส่วนตัว แต่ยังอาจนำไปสู่โอกาสทางสังคมและอาชีพอีกด้วย เพิ่มความสุขและความพึงพอใจในชีวิต การมีเพื่อนที่ดีและมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นเป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อความสุขและความเป็นอยู่ที่ดีโดยรวมของเรา จะเริ่มต้นเป็นเพื่อนที่ดีได้อย่างไร แนวทางปฏิบัติ หากคุณปรารถนาที่จะมีเพื่อนที่ดีลองเริ่มต้นจากการนำแนวทางเหล่านี้ไปปฏิบัติในชีวิตประจำวัน เริ่มจากคนที่คุณมีอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องมองหาเพื่อนใหม่เสมอไปลองหันมาใส่ใจและลงทุนในมิตรภาพที่คุณมีอยู่แล้วทำให้มันแข็งแกร่งขึ้น เป็นผู้ริเริ่ม อย่ารอให้อีกฝ่ายเป็นฝ่ายติดต่อก่อนลองเป็นผู้ริเริ่มการพูดคุยชวนทำกิจกรรมหรือแสดงความห่วงใย ใส่ใจในรายละเอียดจำชื่อคนสำคัญของเพื่อนวันเกิดหรือเรื่องราวที่พวกเขาเคยเล่าให้ฟังการใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแสดงให้เห็นว่าคุณให้ความสำคัญกับพวกเขา ให้เวลากับมิตรภาพ มิตรภาพต้องการการหล่อเลี้ยงด้วยเวลาจัดสรรเวลาสำหรับการพูดคุยทำกิจกรรมร่วมกันหรือเพียงแค่นั่งอยู่ด้วยกัน เป็นผู้ฟังที่ดีกว่าเดิม ฝึกที่จะฟังอย่างตั้งใจมากขึ้นเมื่อเพื่อนกำลังพูดให้วางโทรศัพท์ลงสบตาและให้ความสนใจอย่างเต็มที่ ให้คำแนะนำเมื่อถูกขอเท่านั้น บางครั้งเพื่อนแค่ต้องการคนรับฟังไม่ได้ต้องการคำแนะนำหากไม่แน่ใจให้ถามก่อนว่า อยากให้ช่วยคิดหาทางออกไหม เฉลิมฉลองความสำเร็จของเพื่อน เมื่อเพื่อนประสบความสำเร็จจงร่วมยินดีกับพวกเขาอย่างจริงใจความสุขของเพื่อนควรเป็นความสุขของเราด้วย อยู่เคียงข้างในยามยาก ในช่วงเวลาที่เพื่อนเผชิญกับความทุกข์การอยู่เคียงข้างและให้การสนับสนุนทางอารมณ์เป็นสิ่งสำคัญที่สุดไม่จำเป็นต้องหาคำพูดที่สวยหรูเพียงแค่แสดงให้เห็นว่าคุณใส่ใจ แสดงความขอบคุณ อย่าลืมกล่าวคำว่า ขอบคุณ และแสดงความซาบซึ้งในมิตรภาพและสิ่งดีๆที่เพื่อนทำให้คุณ ขอโทษเมื่อทำผิด หากคุณทำผิดพลาดจงกล้าที่จะยอมรับและกล่าวคำขอโทษอย่างจริงใจการขอโทษแสดงถึงความรับผิดชอบและความเคารพในความสัมพันธ์ เปิดเผยตัวตน การเปิดเผยเรื่องราวความคิดและความรู้สึกของคุณอย่างเหมาะสมจะช่วยสร้างความผูกพันที่ลึกซึ้งและทำให้เพื่อนรู้สึกว่าคุณไว้วางใจพวกเขา ให้อภัยและปล่อยวาง หากเกิดความขัดแย้งจงให้อภัยและก้าวไปข้างหน้าอย่าปล่อยให้ความขุ่นเคืองเล็กน้อยมาทำลายมิตรภาพที่ดี บทสรุป การลงทุนในมิตรภาพคือการลงทุนในความสุขของชีวิต การมีเพื่อนที่ดีคือความร่ำรวยอย่างหนึ่งในชีวิต แต่ความร่ำรวยนี้ไม่ได้มาจากการแสวงหาเพียงอย่างเดียว หากมาจากการที่เราเต็มใจที่จะเป็นผู้ให้ก่อนการลงทุนในการเป็นเพื่อนที่ดี คือการลงทุนในความสุขความเข้าใจ และความผูกพันที่ยั่งยืนเมื่อเราหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความจริงใจความเมตตา และการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องเราจะเก็บเกี่ยวผลผลิตเป็นมิตรภาพที่แข็งแกร่งและเปี่ยมด้วยคุณค่า จงจำไว้ว่ามิตรภาพที่แท้จริงไม่ใช่การนับจำนวนเพื่อนในโซเชียลมีเดียแต่เป็นการนับจำนวนคนที่คุณสามารถพึ่งพาได้จริงๆเมื่อคุณเป็นเพื่อนที่ดีมิตรภาพที่ดีจะเข้ามาในชีวิตของคุณเองโดยธรรมชาติและจะกลายเป็นส่วนสำคัญที่เติมเต็มชีวิตของคุณให้มีความสุขและสมบูรณ์ยิ่งขึ้น